สวัสดีครับผมลูกหมูเอง และในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีก็คือคุณบัสกีต้าที่ได้ Super Thanks ให้กับผมทำให้เกิดคลิปนี้ออกมาครับผม ก็ผมขอหยิบไอเดียของคุณบัสกีต้ามาเลยว่าคลิปนี้ทำอะไร นั่นก็คือการใช้พื้นที่เรือนกระจก โกดัง และก็ห้องใต้ดินอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ไอ้สองอันนั้นนะ ผมแถมแล้วกัน เพราะว่าโรงกระจกอะอย่างเดียวมันน้อยเกินไปครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยเนาะสำหรับคนที่ชอบหรือชื่นชอบ หรือว่าอยากอะไรต่างๆเกี่ยวกับคลิปนี้เนาะไปถ้าใครทำแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม มาเริ่มกันที่โรงเรือนกระจกกันเลยดีกว่า ตัวโรงเรือนกระจกเป็นอาคารสำหรับการเพาะปลูกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของฟาร์มของเรา หรืออยู่ข้างบ้านของเรานั่นเอง มีคุณสมบัติเพาะปลูกพืชได้ทุกชนิดโดยที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องฤดูเข้ามา ก็ว่ากันง่าย ๆ สามารถปลูกพืชนอกฤดูได้นั่นเอง โดยมีพื้นที่สำหรับใช้การเพาะปลูกอยู่ที่ 196 ช่อง หรือ 14x14 ช่องนั่นเอง และวิธีปลดโรงเรือนกระจกมาใช้นั้นน่ะ ก็สามารถเข้าไปดูในคลิป4ฤดูของผมได้เลย แอบขายของนิดนึงเนาะ เพราะว่าผมอะได้อธิบายการหาของและจุดหาของต่างๆ เกี่ยวกับของถวายพานเพื่อจะปลดล็อกตัวนี้เนาะ และตัวโรงเรือนกระจกนั้นอะสามารถปลูกอะไรได้บ้าง ปลูกได้กี่ต้น ข้อมูลตามนี้เลยผม ต้นไม้ใหญ่พวกทุเรียนเอยพวกส้มเอยอะไรเอยได้ 16 ต้น หรือต้นไม้พวกผลไม้พวกลิ้นจี่โกโก้ หรือว่าแก้วมังกรก็รวมกัน 49 ต้น หรือพวกผักและดอกไม้ที่รวมกันแล้ว 196 ต้น และพื้นที่โรงเรือนเนี่ยเราก็สามารถวางของไว้นอกกรอบสี่เหลี่ยมที่เป็นเพาะปลูกได้แล้วผมบอกตรงๆว่าอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆ ตอนที่มาทำคลิปนั่นแหละโง่ตั้งนานเอาวางไว้ข้างในตัวกรอบสี่เหลี่ยม แต่ตอนนี้เอาไว้ข้างนอกครับผมการวางสปริงเกอร์ในโรงเรือนเนี่ยก็ทำด้วยประมาณตามนี้ผมตามที่ผมรูปวางไว้เลย โดยผมจะวางไว้ 9 ช่องรอบโรงเรือนเลย ด้วยวิธีการวัดระยะก็ตามกรอบสี่เหลี่ยมที่เวลาเราถือตัวสปริงเกอร์แล้วมันขึ้นมาเราวางตามกรอบสี่เหลี่ยมให้ชนกันประมาณนี้เลยครับผมก็ตามรูปเลย บอกเลยว่าเราจะทำให้เสียช่องในการเพาะปลูกอ่ะข้างในกรอบสี่เหลี่ยมพื้นที่เพาะปลูกของเราอ่ะน้อยที่สุดครับผมเราเสียแค่ช่องหนึ่งช่องเท่านั้นตรงสปริงเกอร์ตรงกลางทำให้เรามีพื้นที่เพาะปลูกที่มากขึ้น แล้วก็นี่คือรูปภาพเวอร์ชันทดลองที่ผมปลูกไว้เนาะก็จะมีตามนี้เลย ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นขนุนที่ผมปลูกไว้อยู่ประมาณ 4 ต้น ต้นผลไม้ต่างๆ ที่ผมปลูกไว้จำนวน 7 ต้น แล้วก็พื้นที่สำหรับพืชที่เน้นไว้ทำ quest เอาไว้เช่น พวกพืชที่ไว้ทำ quest ต่างๆ ดอกไม้หรือพืชที่เอาไปแลกสำหรับเมล็ดพืชใต้ทะเล ก็จะใช้ประมาณ 14 ช่องด้วยกัน และพื้นที่ใช้สอยที่เหลือก็เว้นพืชไว้ขายเป็นหลักอาทิเช่น เมลอน ต้นบอกกระบองเพชรประมาณ 149 ช่องนั่นเอง แล้วก็ดอกไม้เพื่อความสวยงามอีกนิดๆหน่อยๆตามระหว่างช่องของต้นไม้ใหญ่ก็ประมาณ 10 ช่องด้วยกัน ก็ทั้งหมดนี้เราใช้ช่องทั้งหมดใช้ไปแล้วคือ 195 ช่องนั่นเอง ก็เป็นตามที่รูปที่ผมวางไว้ให้ดูเลย ผมบอกตรงๆว่าคลิปเนี่ยรูปเยอะจริงๆครับผม แต่มันคือแผนคร่าวๆที่ผมวางไว้นะ มันก็เป็นตัวทดลองสำหรับที่ผมไว้ทำคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆอ่ะจะนำต้นแบบของผมไปปรับประยุกต์ใช้ให้กับตัวเองออกมาเป็นฟาร์มที่ตัวเองชื่นชอบเนาะ แล้วการจะปลูกอะไรดีในที่นี้อ่ะมีตามนี้ให้ผมคาดไว้แล้วว่าของดีๆ ตามนี้เลย ประเภทต้นไม้ใหญ่ก็คือทุเรียนผมเป็นพืชที่ผลไม้ที่แพงที่สุดก็คือ1,000 ที่ไหนละ 1,500G ประเภทผลไม้ก็จะมีโกโก้ลิ้นจีและขนุนส่วนพืชเพาะปลูกเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรือไม่ต้องคิดอะไรจริงๆนะคือต้นกระบองเพชรนั่นเองอันนี้ของแท้คนของคนรวยเลยทำให้คนหลายๆคนรวยมาได้ผมก็คือต้นบอกกระบองเพชรแต่อาจจะมีเพื่อนๆแยกไปทำเมลอนก็ได้ผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ที่ผมคาดมาเนี้ยคือของที่มันแพงสุดๆแล้วเราปลูกทิ้งไว้ไม่ต้องมาดูมันบ่อยๆเนาะแล้วให้มันจัดการด้วยตัวของมันเองเท่านั้นเองอ๋อเกือบลืมไปเลยนะครับผมในพื้นที่ของโรงเรือนเนี่ยเราสามารถตกแต่งให้มันสวยงามได้นะอันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยว่าจะตกแต่งแบบไหนตกแต่งยังไงก็ให้เพื่อนๆอ่ะรังสรรค์ความต้องการออกมาเลยครับผมก็มีเท่านี้แหละสำหรับโรงเรือนเราไปดูหัวข้อถัดไปกันเลยดีกว่าโกดังเก็บของก็ตามชื่อเลยครับผมเป็นอาคารที่ไว้สำหรับเก็บกล่องเก็บของนั่นเองหรือว่าวางเครื่องมือต่างๆไม่ให้เรารกฟาร์มหรือว่าคนที่อยากจะแต่งฟาร์มสวยๆอ่ะไม่อยากให้มีเครื่องมือต่างๆก็ใช้สามารถตัวโกดังนี้ได้เลยแล้วตัวโกดังเนี่ยสามารถปลดล็อกได้ง่ายๆเพียงแค่เตรียมของตามนี้ครับผมไม้200ท่อนก้อนหิน200ก้อนทองแท่ง5แท่งกับเงินอีก 5,000G แล้วก็ไปร้านของคุณดิน่าและคุณโกโจไม่ใช่ดิคุณโจโกไม่โกโจที่ไหนล่ะเดี๋ยวมูลาซาเมะใส่เลยด้วยโกดังอ่ะจะกินพื้นที่ในฟาร์มของเราเพียงแค่9คูณ8ช่องเท่านั้นเองและพื้นที่ด้านในโกดังอ่ะก็กว้างขวางผมมีขนาดอยู่ที่17คูณ17ช่องหรือ298ช่องนั่นเองทีนี้อ่ะโกดังสำหรับเพื่อนๆก็แล้วแต่จะคิดเลยว่าจะใช้งานยังไงหรือทำยังไงแต่ส่วนตัวผมอะทำให้2โกดังโดยแบ่งเป็นโกดังที่ไว้เก็บของโดยการเป็นแยกสัดส่วนการเก็บของอย่างชัดเจนเช่นกล่องที่ไว้เก็บพืชผลเก็บเกี่ยวแต่ละฤดูก็มีทั้งฤดูใบไม้ผลิร่วงร้อนหนาวอะไรประมาณนี้ส่วนกล่องแบบที่2ก็จะเป็นกล่องสำหรับ material ต่างๆอาทิเช่นพวกประเภทไม้แร่หรือพวกของตกแต่งต่างๆผมจะแบ่งอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้ต่อการค้นหาและการจัดเก็บแต่ก็มีพื้นที่ที่เหลือเยอะเนาะถ้าเวลาเราแบ่งประมาณนี้มันเหลือเยอะผมก็เลยแบ่งไว้นิดๆหน่อยๆไว้ทำโรงงานนรกสำหรับการทำน้ำมันดอกทานตะวันนั่นเองน้ำมันดอกแคคตัสอ่ะตัวเนี้ยผมจะทำไว้เพราะว่าเอาใส่กล่องไว้อ่ะผมก็ปล่อยรันเลยที่ผมมีเงินเยอะก็เพราะว่าไอ้สายการผลิตตรงนี้นี่เองส่วนโกดังที่2อันนี้ผมไว้ใช้สำหรับการทำโรงงานนะครับผมตั้งแต่การหลอมแร่เผาหินทำปุ๋ยสกัดสารจากสาหร่ายหรือรีไซเคิลขยะรวมไปถึงการแปรรูปของต่างๆจากงานเกษตรกรรมของเราด้วยเนาะก็มีตั้งแต่ทำไมโยทำชีสทอผ้าทำแยมทำน้ำผลไม้สกัดน้ำมันจากพืชหรือการหมักพืชต่างๆโดยผมจะแบ่งเป็นการสายผลิต3สายด้วยกันก็คือสายแรกทางด้านซ้ายมือเป็นสายของการแปรรูปวัตถุดิบที่เป็นไว้สำหรับ material หรือพวกของคาบพวกเผาแร่เอยหรือพวกอะไรต่างๆส่วนสายที่2ก็จะเป็นการสายผลิตแปรรูปประเภทปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการทำมายองเนสทำชีสหรือว่าทอผ้าแต่แอบมีโหลทำแยมนิดๆหน่อยๆในสายการผลิตนี้เพราะว่าโหลตรงนี้เอาไว้ทำไข่เค็มได้นั่นเองส่วนสายที่3จะเป็นสายการผลิตแปรรูปประเภทเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นการดองการทำแยมการทำน้ำผลไม้หรือการสกัดน้ำมันหรือว่าการหมักนั่นเองแต่ละแถวเนี่ยผมจะวางกล่อง auto อะไว้แถวละ7กล่องด้วยกันจะออกมาเป็นสายเลยประมาณนี้แล้วก็วางเครื่องมือทางข้างซ้ายขวาของเครื่องผมก็วางไว้ประมาณนั้นให้ทุกคนได้เห็นเลยเป็นไงครับผมการวาง โรงงานนรกของผมอาจจะมีให้เห็นตอนที่คลิปวางกล่องแล้ว แต่อันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าเพื่อนๆจะวางแผนใช้งานกันยังไง แต่โกดังเนี่ยของแต่งฟาร์มชั้นดีครับผมเพราะว่าน้องมี skin ด้วย แต่หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าการหา skin ของน้องหายังไง ฝากคอมเมนต์บอกด้วยครับผม ผมจะได้กลับมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปเราไปดูอันสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมเกี่ยวกับห้องใต้ดิน ก็เดินทางมาสู่ห้องสุดท้ายแล้วกับห้องใต้ดิน การปลูกรอบห้องใต้ดินเนี่ย คือเราก็ต้องทำเมืองของเราอะ rank เมืองอะให้ถึง rank A แล้วเราจะได้จดหมายเป็นของรางวัลจากนายกเทศมนตรีว่าให้เราอะสามารถเข้าไปในห้องใต้ดินได้เลย โดยมีพื้นที่ใช้งานอะอยู่ที่ 14คูณ8ช่อง หรือเท่ากับ 112 ช่องนั่นเอง เมื่อเพื่อนๆลงไปครั้งแรกอ่ะเพื่อนๆจะได้รับโหลก๊อปปี้ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ กับถังหมักอีกจำนวนหนึ่ง โดยพื้นที่ข้างในของห้องใต้ดินอ่ะก็เหมือนตัวโกดังเลย แต่แค่พื้นที่อ่ะเล็กกว่าครึ่งเท่านั้นเอง แต่บอกว่าตรงนี้ไว้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ผมคงแค่บอกให้ทุกคนว่าเอาไว้วางถังหมักถังเอชตัวนี้ผม แล้วก็เครื่องตัวก๊อปปี้ต่างๆ ด้วยตัวเครื่องมือทั้งสองอันเนี่ยมันใช้เวลาในการ process อะนานมากครับผม ก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูมันบ่อยๆเนาะก็คือใส่แล้วทิ้งไว้แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมของเราเลย การเอาไว้ห้องใต้ดินมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะไม่ต้องใช้พื้นที่อื่นๆ จากตรงอื่นๆ ก็ตัวโกดังหรือว่าตัวฟาร์มนั่นเอง มันทำให้เรามีพื้นที่ในการมากขึ้นนะผม แล้วก็อย่าลืมกลับมาดูทุกๆ ตอนสิ้นเดือนฤดูของเราด้วยนะว่าตัวผลผลิตของเรา process ไปถึงไหนแล้วและไอเทมที่เหมาะกับการก๊อปปี้อ่ะคงหนีไม่พ้นสิ่งที่ผมแนะนำนี้เลยก็คือ Pink Diamond หนึ่งในไอเทมหนึ่งเดียวที่หามาให้กับชาวเมืองชาวเกาะ มันเป็นไอเทมที่ทุกคนอ่ะชอบที่สุดแล้ว ถ้าเราสามารถก๊อปปี้อ่ะ Pink Diamond ได้เยอะๆ แล้วก็บอกเลยว่าเอาไปแจกให้กับคนชาวเมืองชาวเกาะหัวใจขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับผม เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับข้อมูลอาจจะสั้นเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าข้อมูลมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ถ้าหากใครอยากได้อะไร อยากได้ข้อมูลตรงไหนเกี่ยวกับ Coral Island ฝากคอมเมนต์ผมบอกด้วยนะผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังมีโปรเจกต์ Coral Island ว่าอยากจะทำเนาะแต่สุดท้ายแล้วขอเอาระบบเข้ามาก็เลยไม่ได้ทำแต่ก็เปลี่ยนเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละคนแล้วกันเผื่อทุกคนน่าจะชอบเนาะสำหรับปีใหม่นี้ กับคลิปแรกนี้ผมว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม Coral Island มากๆผม เห็นว่าผู้พัฒนา เขากำลังจะอัปเดตอะไรใหม่ๆ เข้ามาเร็วๆนี้ผม ตอนนี้เขากำลังฟัง feedback การเล่น multiplayer อยู่ เดี๋ยวผมก็จะกลั่นกรองของผมที่เล่นกันไป เราจะส่งให้ผู้พัฒนาครับผม ส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมมากๆ ผมลูกหมูเล่นเกมหรือ Mr. P Master Gamer ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย